สวัสดีครับวันนี้นะครับมาพบกับแอดมินมังกรอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่หลังสาขา 99 นะครับวันนี้จะพามาชมนะครับ Chevrolet Colorado Z71 นะครับคันนี้เซ็นเซอร์รอบคันเลยนะครับภายในสวยมากคันนี้รถปี 2017 นะครับไมล์เพียง 95,000 กิโลเท่านั้นเองนะครับมาในโทนสี ขาวแบบนี้เลยนะครับไฟหน้านะครับได้เป็นหลอดไส้ฮาโลเจนนะครับมีไฟเลี้ยวมาให้ภายในตัวโคมนะครับแล้วก็มีไฟ daylight มาให้ด้วยนะครับสำหรับด้านล่างของตัวโคมนะครับไฟ daylight นะครับอยู่ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ด้านล่างก็มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับมาพร้อมกับเซ็นเซอร์ 4 จุดนะครับด้านหน้านะครับมีเซ็นเซอร์มาให้นะครับกระจังหน้าสีดำตัดกับสีโครเมียมนะครับตรงกลางมีโลโก้เชฟโรเลตสีทองมาให้นะครับสวยมากๆเลยนะครับเดี๋ยวเราชมห้องเครื่องกันก่อนนะครับว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับคันนี้เป็นรถปี 2017 ด้วยนะครับ สำหรับสภาพตัวเครื่องยนต์นะครับสภาพยังใหม่อยู่นะครับลูกค้าฝาครอบเครื่องเดิมนะครับคันนี้เป็นเครื่อง 2.5 ลิตรนะครับหรือว่าเครื่อง 2,500 นั่นเองฝาครอบกรองเดิมนะครับแบตเตอรี่เปลี่ยนให้ใหม่นะครับลูกใหญ่เลยนะครับลูกค้า แล้วก็มีระบบเบรก ABS นะครับมาให้ทั้ง 4 ล้อเลยนะครับสำหรับระบบเบรก ABS นะครับเครื่องเดิมจากโรงงานนะครับน็อตไม่เคยขยับนะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับการันตีนะครับไม่เคยเกิดอุบัติเหตุใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำไฟไหม้จมน้ำน้ำท่วมแน่นอนนะครับสำหรับคันนี้สภาพใหม่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปชมด้านข้างของตัวรถกันนะครับว่าจะสภาพเป็นยังไง คันนี้ได้ล้อแม็กอลลอยนะครับเดิมจากโรงงานมีโลโก้ของเชฟมาให้ตรงกลางด้วยนะครับเป็นล้อแม็กสีดำปัดเงานะครับลูกค้าเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วนะครับล้อแม็ก 18 นิ้วนะครับแล้วก็ถัดมานะครับกระจกมองข้างเป็นโครเมียมนะครับมีไฟเลี้ยวปลายกระจกมาให้เรียบร้อยนะครับด้านล่างก็มีบันไดนะครับบันไดเดิมจากโรงงานเลยนะครับเป็นบันไดสีเทานะครับลูกค้า ตรงนี้นะครับจะเป็นกันขอบชนนะครับด้านล่างเวลาเปิดประตูนะครับ กันขอบไปชนพวกผนังพวกเสาบ้านนะครับอันนี้กันได้นะครับลูกค้าแล้วก็เชฟโรเลตนะครับปีใหม่ๆนะครับเวลาเปิดประตูนะครับ กระจกจะลดลงเองอัตโนมัตินะครับแล้วก็เวลาปิดนะครับมันก็จะเลื่อนขึ้นอัตโนมัติเช่นเดียวกันนะครับล้อแม็กนะครับเช่นเดียวกันกับด้านหน้านะครับเป็นล้อแม็กขนาด 18 นิ้วสีดำปัดเงานะครับลูกค้ามาชมด้านหลังกันบ้างนะครับตรงนี้มีสติกเกอร์นะครับ Z71 มาให้ด้วยนะครับไฟเบรกได้เป็นไฟ LED นะครับลูกค้าได้เป็นไฟ LED มีไฟเลี้ยวไฟถอยมาให้ภายในตัวโคมเลยนะครับคันนี้เป็นตัว LTZ นะครับลูกค้ามีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะครับตรงนี้มีกล้องมองหลังซ่อนอยู่นะครับเล็กๆอยู่ตรงนี้นะครับ ที่เปิดกระบะนะครับ เคลือบโครเมียมมาให้นะครับเปิดกระบะได้ปกตินะครับ ตรงกลางมีโลโก้ของเชฟโรเลตมาให้ด้วยนะครับแล้วก็มีไฟส่องสว่างแผ่นป้ายทะเบียนนะครับมีมาให้2ฝั่งเลยนะครับแล้วก็มาพร้อมกับเซ็นเซอร์4จุดนะครับด้านหลังนะครับ เดี๋ยวเรามาชมด้านในของตัวรถกันนะครับว่าสภาพจะใหม่แค่ไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาชมภายในตัวรถกันนะครับภายในตัวรถนะครับจะตกแต่ง คุมไปในโทนสีดำตัดกับสีเทานะครับลูกค้าเดี๋ยวเรามาดูปีรถกันนะครับปีรถอยู่ตรงนี้นะครับ ปี 2017 ตรงนี้นะครับนี่คือปีรถจากโรงงานนะครับอันนี้นะครับเปลี่ยนไม่ได้แน่นอนนะครับปีรถนะครับ ตัวประตูแคบนะครับจะมีเข็มขัดนิรภัยด้านหน้านะครับตัวเข็มขัดนิรภัยนะครับก็สภาพยังใหม่อยู่นะครับ มีระบบป้องกันนะครับ safety มีมาให้นะครับแล้วก็จะมีช่องวาง ของนะครับด้านข้างมาให้มีที่จับเปิดประตูนะครับแล้วก็มีที่เปิดประตูแคบตรงนี้มาให้ด้วยนะครับมาดูกันที่ประตูฝั่งคนขับนะครับจะเป็นสีดำตัดกับสีเทานะครับมีที่ลดกระจกทั้งสองฝั่งนะครับมีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำมีลำโพงมาให้1ตัวนะครับแล้วก็ที่เปิดประตูโครเมียมนะครับมีที่ล็อกประตูแบบแมนนวลด้วยนะครับตรงนี้ก็จะมีที่ล็อกประตู ปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับปรับได้นะครับลูกค้า โอเคแล้วก็มีที่พับกระจกมาให้ด้วยนะครับ พับกระจกก็กดใช้งานได้ปกตินะครับพับกระจก ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เบาะแคบด้านหลังนะครับเป็นเบาะหนังสังเคราะห์ สีดำนะครับเย็บด้วยตะเข็บด้ายดำแล้วก็ด้านหลังก็จะมีที่พักหลังนะครับหุ้มด้วยผ้าสีเทานะครับมีความนุ่มอยู่ในตัวนะครับเบาะหน้าเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่สีเทาตัดกับสีดำนะครับฝั่งด้านหน้าจะเป็นสีเทาฝั่งด้านหลังจะเป็นสีดำนะครับที่พักศีรษะก็เช่นเดียวกันนะครับปรับมือแมนนวลนะครับปรับได้ปกตินะครับลูกค้า ปรับเอนก็ปรับได้นะครับ ปรับขึ้นลงก็ปรับได้เช่นเดียวกันนะครับ ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ ด้านขวามือของตัวพวงมาลัยนะครับจะมี ที่เปิดไฟปิดไฟนะครับ เปิดไฟปิดไฟต้องมาเปิดตรงนี้นะครับไฟหน้ารถนะครับแล้วก็จะมี การปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับโอเคมาดูต่อกันที่พวงมาลัยนะครับคันนี้เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับเป็นพวงมาลัย3ก้านหุ้มด้วยหนังสีดำมีตัดสีเทาเล็กน้อยนะครับคันนี้มีระบบเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับอย่างที่บอกไปนะครับมีระบบกันชนด้านหน้าด้วยนะครับ มันจะมีการเตือนนะครับสามารถเปิดปิดได้นะครับลูกค้าแล้วก็สามารถปรับระยะได้ด้วยนะครับ ปรับระยะการเตือนได้นะครับลูกค้า ใช้งานได้ปกตินะครับตัวนี้นะครับแล้วก็มีระบบ Cruise Control มาให้ด้วยนะครับระบบ Cruise Control นะครับคือระบบล็อกความเร็วของตัวรถนั่นเองนะครับเวลาเราขับรถเดินทางไกลนะครับสามารถล็อกความเร็วของตัวรถได้เลยนะครับแล้วก็ ตรงไฟเลี้ยวนะครับเดี๋ยวปิดไฟฉุกเฉิน ตรงไฟเลี้ยวนะครับ เปิดใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็จะมีการเลือกเมนูนะครับของหน้าจอ ตรงหน้าปัดได้นะครับ แรงดันลมยางนะครับ ก็สามารถเช็คได้เช่นเดียวกันนะครับ สะดวกสบายมากนะครับ ตัวนี้นะครับมี ให้ครบทุกอันเลยนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็เลขไมล์นะครับ อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ 95,000 กิโลเท่านั้นนะครับ กับรถปี 2017 นะครับ ตรงหน้าปัดนะครับจะแยกออกเป็น 3 ส่วนหลักๆนะครับ ส่วนแรกวงกลมนะครับ วงกลมซ้ายมือจะเป็นวัดรอบเครื่องนะครับ ขวามือจะเป็นความเร็วของตัวรถนะครับ แล้วก็ตรงกลางจะมีหน้าจอดิจิตอลนะครับ ด้านล่างนะครับ ดูค่าสถานะของตัวรถนะครับ ด้านบนจะเป็นปริมาณน้ำมันนะครับ แล้วก็อุณหภูมิของตัวเครื่องยนต์นั่นเองนะครับ ลูกค้าคอนโซล ดูคอนโซลด้านหน้ากันบ้างนะครับ มีลำโพงมาให้ถึง 3 ตัวเลยนะครับ มีซ้ายขวาแล้วก็ตรงกลางนะครับ มีมาให้ 3 ตัวเลยนะครับลำโพงด้านหน้าตัวรถนะครับ โอเค เข้ามาด้านในของตัวรถกันบ้างนะครับ อย่างแรกที่เห็นเลยนะครับ หน้าจอเครื่องเล่นเสียงนะครับ เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะครับ มีอุณหภูมิด้านนอกตัวรถนะครับ แล้วก็ นาฬิกาบอกเวลานะครับ สามารถตั้งค่านาฬิกาอุณหภูมิตัวรถนะครับ แล้วก็วันที่ต่างๆได้นะครับ มีปฏิทินให้ด้วยนะครับพลาสติกนะครับ ยังไม่ได้แกะเลยนะครับพลาสติกตัวนี้นะครับ ลูกค้าเดิมยังไม่ได้แกะนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นช่องแอร์นะครับ มีมาให้ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ แยกซ้ายขวามาให้เรียบร้อย ตรงนี้นะครับก็จะเป็นปุ่มเปิดปิดเครื่องเล่นเสียงนะครับ แล้วก็การปรับ volume เครื่องเล่นเสียงนะครับ ก็สามารถปรับตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็นปุ่มเลือกเมนูนะครับ โอเค ตรงนี้ก็จะเป็นโหมดต่างๆนะครับ Audio นะครับ ก็จะเป็นเครื่องเล่นเสียงนะครับ เชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับ เสียบ AUX USB ได้ปกตินะครับ แล้วก็ฟังวิทยุ FM AM ได้ปกติเลยนะครับ ลูกค้า ด้านล่างนะครับ เป็นระบบแอร์นะครับ ปรับทิศทางของตัวแอร์ได้นะครับ แล้วก็เป็นแอร์แบบออโต้ด้วยนะครับ มีอุณหภูมิบอกด้วยนะครับ จะมีหน้าจอดิจิตอลบอกตรงนี้นะครับ สามารถ ปรับอุณหภูมิสูงสุดได้ที่ 32 องศานะครับ แล้วก็ปรับ ต่ำสุดนะครับได้ที่ 17 องศานะครับแอร์ตัวนี้ปรับความแรงของพัดลมได้หลายระดับเลยนะครับ ปรับใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้าด้านล่างนะครับ จะมีระบบของตัวรถนะครับ ระบบเสียงเตือนนะครับ แล้วก็จะมีตรงนี้นะครับกันออกจากนอกเลนนะครับ จะมีเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้นะครับ จะมีเซ็นเซอร์นะครับ มีมาให้นะครับ มีเซ็นเซอร์กันออกจากนอกเลนมาให้ด้วยนะครับ โอเค มาดูต่อกันที่ระบบเกียร์นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดา 6 สปีดนะครับ เวลาเข้าเกียร์ถอยเหยียบคลัตช์ กดหัวเกียร์ลงนะครับ กดหัวเกียร์ลงผลักมาด้านขวามือนะครับ แล้วก็ดันลง จะมีหน้าจอกล้องมองหลังนะครับ ขึ้นมาตรงนี้นะครับ เวลาหมุนพวงมาลัยนะครับ เซ็นเซอร์นะครับ ก็จะหมุนไปตามด้วยนะครับ มันก็จะปรับทิศทางให้เราด้วยนะครับ ถือว่าสะดวกสบายต่อการใช้งานมาก ๆนะครับ ลูกค้า โอเคเบรกมือนะครับใช้งานได้ปกตินะครับ ลูกค้ามีสัญลักษณ์โชว์ตรงหน้าปัดปกตินะครับ มีช่องวางแก้วน้ำขวดน้ำ2ช่องนะครับ แล้วก็ที่พักเขียนหุ้มด้วยหนังสีเทานะครับ สามารถเปิดออกมาเป็นช่องเก็บของนะครับ แล้วก็มีช่องเสียบ AUX กับ USB มาให้ด้วยนะครับ อย่างละ 1 ช่องนะครับ ลูกค้า หากลูกค้านะครับกำลังมองหารถกระบะนะครับ ฟังก์ชันครบๆนะครับ มีระบบเตือนภัยต่างๆ มาให้ครบเลยนะครับ ทั้งเซ็นเซอร์รอบคันนะครับ การออกจากนอกเลน cruise control เสียงเตือนต่างๆนะครับ มีมาให้ครบนะครับ ลูกค้า แล้วก็ฝากคันนี้ไว้ด้วยนะครับ Chevrolet Colorado Z71 นะครับ เป็นตัวยกสูงนั่นเองนะครับ สีขาวดำคันนี้นะครับ หากลูกค้ามองหารถเอาไว้ใช้งานนะครับ รถสวยรถดีคุ้มค่าคุ้มราคาไมล์แท้ทุกคันไม่มีก้อนนะครับ ต้องมาที่ประเสริฐผลรุ่งเรืองสกลนครได้เลยนะครับสำหรับวันนี้แอดมินมังกรขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ